FD เนี่ยจะเปลี่ยนไฟสูงเปลี่ยนไฟหรี่นะครับต้องถอดถังน้ำออกนะครับ นี่นะ ขยับออกนะครับมันก็จะหลุดจากบล็อกพาดออกไว้อย่างนี้มาเรามาเก็บกันนะครับดูวิธีการเก็บถังน้ำนะวิธีนะครับทำให้มันใส่ง่ายขึ้นนะอย่างนี้ถอดเปิดฝาก่อนแล้วก็เอานิ้วอ่ะแทงเข้าไปในนี้ แล้วใช้นิ้วเนี่ยดึง เกี่ยวงี้ นี่เกี่ยวงี้ พอเกี่ยวงี้เสร็จปลายมันจะแทงเข้าไปข้างในนะครับแล้วกดลงเนี่ยไม่หลุดละเห็นปะไม่ขยับละอันนี้แปลว่าใช้ได้แล้วเรียบร้อยครับ เปลี่ยนไฟสูงนะครับทำความเข้าใจกันนิดนึงนะคันนี้ Civic FD นะครับไฟต่ำอยู่นี่นะไฟสูงอยู่นี่เห็นไหมหลอดใสๆเนี่ยข้างล่างนี่เป็นไฟหรี่นะครับเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนไฟสูงนะเป็น LED คันนี้มีโมดูล ABS ด้วยนะครับแต่ล้วงได้อยู่ฝั่งไฟสูงล้วงได้อยู่ อันนี้ต้องถอดถังน้ำออกนะครับมา FD เนี่ยจะเปลี่ยนไฟสูงเปลี่ยนไฟ หรี่นะครับต้องถอดถังน้ำออกนะครับ นี่นะ ขยับออกนะครับมันก็จะหลุดจากบล็อกพาดออกไว้อย่างนี้ นี่เอามือล้วงเข้าไปนะครับจะเจอเลย ไฟสูงก็อยู่นี่ไฟหรี่ก็จะต้องล้วงเข้าไปลึกๆหน่อย นี่ครับ ถอดปลั๊กก่อน บีบแล้วดึงนะครับถอดปลั๊กก่อน แล้วก็บิดหลอดบิดซ้ายแล้วก็ออกมานี่ครับ นี่นะ หลอดนะครับขั้ว9005นะครับหรือ HB3 นะ เข้าไปแล้วก็หมุนนะ เข้าไปอย่างนี้แล้วก็หมุนงี้นะนี่เข้าไปอย่างนี้ แล้วก็หมุนนี่นะ โอเคเปิดไฟสูงให้หน่อย นะเปิดไฟก่อนนะครับแล้วก็ลองเสียบดูนะครับว่าติดไหม ไม่ติดก็สลับข้างเอาครับ ติดแล้วนะครับ นี่นะอันนี้ยังไม่ได้ใส่มันจะเป็นสีเหลืองเห็นไหม นี่นะอันนี้ใส่แล้ว โอเคเนาะมาเรามาเก็บกันนะครับดูวิธีการเก็บถังน้ำนะครับ ใส่ลงไปเงี้ยแทงเงี้ยถ้าฟุกลงก็ลงเลยถ้าไม่ลงก็ยาวครับ ลองดูก่อน อันเนี้ยไม่ลง ใส่แล้วขยับดูนะครับถ้ามันหลวมๆอย่างเงี้ยแปลว่ามันไม่ลง นี่นะ วิธีนะครับทำให้มันใส่ง่ายขึ้นนะอย่างงี้ถอดเปิดฝาก่อน นะ แล้วก็เอานิ้วอ่ะแทงเข้าไปในนี้ แล้วใช้นิ้วเนี่ยดึง เกี่ยวงี้ นี่เกี่ยวงี้ พอเกี่ยวงี้เสร็จปลายมันจะแทงเข้าไปข้างในนะครับแล้วกดลงเนี่ยไม่หลุดละเห็นปะไม่ขยับละอันนี้แปลว่าใช้ได้ละ มาเรามาดูฝั่งคนนั่งกันครับ เอ้ยเรามาดูฝั่งคนขับกันว่าใส่ยังไงนะ ฝั่งคนขับเนี่ยมีโมดูล ABS นะครับ ล้วงได้แต่ว่าระวังมันร้อน บิดออกได้เลยมั้ง โอเคนะบิดออกได้เลย แล้วก็บีบออกนิดนึง เมื่อสักครู่นะครับผมเจอปัญหานะโอ้โหเนี่ยแม่งไม่ค่อยออก แน่นชิบหาย มันอยู่นานครับ นี่เมื่อกี้เจอปัญหาคือขาเนี่ย มันหุบเกินไปนะครับง้างมันออกนิดนึงเมื่อกี้มันใส่ปลั๊กไม่ลง นะง้างมันออกนิดนึงพอง้างมันออกเสร็จเราดูปลั๊กเลยครับ สายไฟมีขาวมีดำนะครับขาวเป็นบวกแน่นอนนะครับอันนี้มีบอกอยู่นะครับว่าบวกข้างซ้าย ลองใส่จากตรงนี้ดูเลยว่าเปิดว่ามันลงลึกไหม ใส่ไปแล้วมันดูยากครับ โอเคเอาลองเปิดหน่อย ติดละ ใส่เข้าไปเลยครับ โอเคเข้าละ เรียบร้อยนะครับ สังเกตดูตรงนี้หน่อย สังเกตดูตรงนี้หน่อย พวกสายไฟเนี่ยเห็นไหมสายไฟมันย้อยออกมาเห็นไหมเนี่ย เห็นไหมครับพยายามหาดึงเข้าไปดีๆนะครับหาที่รัดมันหน่อยเดี๋ยวผมจะ cable tie ล้างไว้หน่อยเพราะว่า มันใกล้กับนี้ ใกล้กับสายพานหน้าเครื่องนะครับเห็นไหม เดี๋ยวมันเข้าไปโดนสายพานหน้าเครื่องเข้าไปรัดข้างในเดี๋ยวงานเข้านะครับเรียบร้อยครับ